ถิ่นลำหนองแสน แดนเกาะมหาราช ก๊าซธรรมชาติดงมูล ศูนย์ท่องเที่ยวหนองใหญ่ สว่างไสวด้วยแสงธรรม โรงพยาบาลหนองกุงศรี อยู่ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ หกสิบหก กิโลเมตร มีจำนวนประชากร หกหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม คน โดยการนำของนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์ ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลชุมชนคุณภาพชั้นนำในจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมสร้างชุมชนสุขภาวะ ประทับใจผู้รับบริการ คนทำงานมีความภาคภูมิใจ เรามีเข็มมุ่งในการทำงาน คือ การบริการด้วยหัวใจปลอดภัยสูงสุด เรามีวัฒนธรรมองค์กร คือยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง เสียสละ ทำงานเป็นทีม และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ท่านผู้บริหารได้ยึดหลักคุณธรรมนำทางคุณภาพ เป็นหลักวิธีคิดและถือปฏิบัติมาโดยตลอด อีกทั้งท่านได้ถ่ายทอดแนวความคิดสู่บุคลากรโรงพยาบาลหนองกุงศรีทุกระดับ เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีความสุข และภาคภูมิใจตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้ โรงพยาบาลหนองกุงศรีได้เริ่มสร้างโรงพยาบาลคุณธรรม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจัดทำโครงการสวรรค์บนดิน มีกิจกรรมการปฏิบัติธรรม และการรับฟังธรรมะ ทำให้บุคลากรหลายๆคนตอบรับว่าดีมาก และอยากดำเนินโครงการต่อ จึงเป็นเหตุให้ชมรมจริยธรรมเกิดขึ้นอย่างชัดเจน และมีความต่อเนื่องในการปฏิบัติธรรม พวกเราถือว่าการทำงานก็คือการทำบุญ และปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกัน ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ได้แก่ โครงการประชุมวิชาการ การบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ สนุกสนานได้สาระ ในการทำงานอย่างเต็มใจและมีความสุข โครงการชมรมคนรักธรรม เกิดต้นแบบงานศพปลอดเหล้าในจังหวัดกาฬสินธุ์ และขยายผลสู่อำเภออื่นๆ ในจังหวัด และขยายผลงานบุญอื่นๆด้วย โครงการมิตรภาพบำบัด ทำให้ได้รับรางวัลมิตรภาพบำบัดดีเด่นระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการทำบุญเดือนเกิดและปฏิบัติธรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมฟังธรรมร้อยละเก้าสิบสี่ โครงการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ด้วยรักและอาทร ช่วยให้ผู้ป่วยได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ส่งเสริมการมีคุณค่าของหัวใจความเป็นมนุษย์ ทั้งผู้ให้และผู้รับบริการอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้โรงพยาบาลของเราได้รับรางวัลชนะเลิศดีเด่น ด้านกิจกรรมหลากหลายการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย แบบประคับประคองปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า โครงการสุขภาพดีวิถีไทยหนองกุงศรี ได้ผสมผสาน สามดี และระบบสุขภาพระดับอำเภอ เกิดตำบลต้นแบบการดูแลสุขภาพ เชิดชูปราชญ์ชาวบ้านให้สูงค่าด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ มีอีกหนึ่งโครงการที่พวกเราชาวโรงพยาบาลหนองกุงศรีภาคภูมิใจ และอยากนำเสนอให้ท่านได้รับทราบ ในอีกมิติของการดูแลประชาชนด้วยความรัก ฟูมฟัก ถักทอ ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา นั่นก็คือ โครงการส่งเสริมสุขภาพมารดา และทารกในครรภ์ด้วยจิตประภัสสร ตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ ด้วยแนวคิดที่ว่า ครรภ์ของแม่คือโลกของลูก สารสุขของแม่ เลี้ยงสมองลูกได้ดีที่สุด งานที่ง่ายที่สุดทำกับเด็กที่เล็กที่สุด ดังนั้น กิจกรรมนี้เราจึงทำกับเด็กตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา เป็นงานเชิงรุกรูปแบบใหม่ จากที่สังคมชนบทคิดว่า การดูแลการตั้งครรภ์เป็นบทบาทของผู้หญิง และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มารดาตั้งครรภ์จึงขาดการสนับสนุนจากครอบครัว ทำให้มารดาปฏิบัติตัวระหว่างตั้งครรภ์ไม่ถูกต้อง การฝากครรภ์ล่าช้าและไม่ครบคุณภาพ ขาดสารอาหาร ขาดไอโอดีนระหว่างตั้งครรภ์ และมารดามีความเครียด ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลถึงลูกในครรภ์ มารดาที่มีความเครียดจากปัญหาต่างๆ ที่อยู่รอบตัว เช่น ปัญหาการหย่าร้าง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ตั้งครรภ์ไม่พร้อม วิตกกังวล กลัวการคลอด มักสัมพันธ์กับการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น คลอดก่อนกำหนด ทารกแรกเกิดน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ การคลอดที่ยาวนาน คลอดยาก เด็กถ่ายขี้เทาในท้อง เกิด birth asphyxia บางรายเด็กเสียชีวิตในครรภ์ จากข้อมูลมารดาที่ฝากครรภ์และมาคลอดที่โรงพยาบาลหนองกุงศรีพบว่า กิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ ในแผนกฝากครรภ์ที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้มารดา สามีและญาติ ได้ร่วมกันเตรียมพร้อมในการตั้งครรภ์และการคลอด ได้รับความสนใจน้อย มีญาติและสามีเข้าร่วมน้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้า ของผู้มาฝากครรภ์ทั้งหมด จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานต้องมีองค์ความรู้และทักษะในการปฏิบัติงาน จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ทีมให้บริการศึกษาดูงานสองครั้งที่เสถียรธรรมสถาน ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและเป็นต้นแบบกิจกรรมจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ เมื่อทีมงานมีความพร้อม เราจึงได้เปิดรับสมัครครอบครัวที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งเราต้องการครอบครัวที่สนใจจริงๆ ที่จะเริ่มต้นไปด้วยกัน แม้เพียง สองถึงสาม ครอบครัวก็มีค่ายิ่ง เริ่มครั้งแรกมีครอบครัวที่สนใจเข้าร่วม ยี่สิบสี่ ครอบครัว เป็นกลุ่มที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไป โครงการส่งเสริมสุขภาพมารดาและทารกในครรภ์ด้วยจิตประภัสสร ก็ได้เริ่มขึ้นมีกำหนดหนึ่งวันต่อเดือน กิจกรรมในหนึ่งวันนั้นประกอบด้วย การอบรมฝึกจิตใจด้วยธรรมะ การครองชีวิตครอบครัว เพื่อส่งเสริมให้พ่อแม่มีความตั้งใจที่จะเป็นพ่อแม่ที่ดีตลอดการตั้งครรภ์ โดยพระอาจารย์ประภัสสรสันติธรรม เจ้าอาวาสวัดสว่างคงคา ให้ความรู้ทางวิชาการที่มีความสำคัญต่อการดูแลบุตรในครรภ์และหลังคลอด โดยบุคลากรสาธารณสุข ผู้มีประสบการณ์และความรู้เฉพาะด้าน เช่น จิตประภัสสรกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ พัฒนาการลูกในครรภ์ จิตประภัสสรกับการคลอด การกระตุ้นพัฒนาการลูกในครรภ์ สลับกันไปในแต่ละเดือน ฝึกฝนวิถีชีวิตอยู่บนพื้นฐานการภาวนาสี่ คือ กายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา และปัญญาภาวนา ในการเรียนรู้การอยู่ด้วยกันอย่างมีสติ และฝึกการสื่อสารกันด้วยหัวใจในครอบครัว และให้คำปรึกษาปัญหารายครอบครัว ที่มีความต้องการปรึกษาปัญหาต่างๆ โดยการให้ครอบครัวจิตประภัสสรได้ทำกิจกรรม การสวดมนต์และการแผ่เมตตา การสื่อสารกับลูกในครรภ์ ภาวนากับการกล่อมลูก ภาวนากับการนวด ศิลปะกับลมหายใจแห่งสติ ฝึกโยคะแม่ท้อง เปิดเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมโกนผมไฟ เพื่อติดตามพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และสร้างขวัญกำลังใจสำหรับครอบครัวเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อพ่อแม่มาเรียนรู้ในวันจิตประภัสสร เริ่มด้วยการเปลี่ยนทิฐิในการมีลูก เปลี่ยนจากการอยากได้ลูกดี มาเป็นความคิดที่จะเป็นแม่ที่ดี เพื่อปิดประตูแห่งความคิดที่เห็นแก่ตัวออกไปก่อน โดยชวนแม่มาอธิษฐานจิตที่จะเป็นแม่ที่ดี โดยตั้งใจจะรักษากาย วาจาใจไม่ให้ขุ่นมัวตลอดการตั้งครรภ์ ซึ่งพ่อเองจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้แม่มีชีวิตประจำวันที่ไม่ขุ่นมัว ในขณะเดียวกัน พ่อแม่ต้องฝึกที่จะมองโลกอย่างเข้าใจความจริง และใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพื่อให้ลูกเห็นแบบอย่างของเรา การใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้กับทุกคน ทุกที่ ทุกสถานการณ์ และอยู่ในโลกอย่างมีความสุข พ่อแม่จึงต้องพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่เสียก่อน เพราะพ่อแม่ที่พร้อม ย่อมให้กำเนิดลูกที่พร้อม ผลการดำเนินงาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนมารดาที่สมัครเข้าร่วมโครงการทั้งหมด เก้าสิบเก้า ครอบครัว จากการประเมินผลพบว่าสามีและญาติเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ ผ่านกิจกรรมนี้เฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสอง จุดหกสี่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดมีความพอใจในระดับดีร้อยละหนึ่งร้อย มารดาที่คลอดทั้งหมด สี่สิบสี่ ราย ที่เข้าโครงการสองครั้ง มีน้ำหนักทารกแรกคลอดมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม ไม่มีภาวะขาดออกซิเจน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีครอบครัวหญิงตั้งครรภ์ร่วมโครงการทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ครอบครัว คลอดแล้ว สี่สิบแปด คน เป็นการคลอดปกติทั้งหมด ทารกน้ำหนักมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม จำนวน สี่สิบห้า คน คิดเป็น เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทารกน้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม จำนวน สาม คน คิดเป็น หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทารกที่เกิดจากมารดาเข้าร่วมโครงการ สอง ครั้งขึ้นไป น้ำหนักมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ไม่มีทารกขาดออกซิเจนขณะคลอด และจากการติดตามหลังคลอดพบว่ามารดามีสุขภาพแข็งแรง และทารกมีพัฒนาการสมวัยทุกคน ประโยชน์ที่ได้จากการจัดโครงการ หนึ่ง ด้านหญิงตั้งครรภ์ ได้รับความรู้เรื่องการดูแลตนเองและบุตร ได้คลายเครียดเพราะได้ฟังธรรมะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสามีและญาติมากขึ้น สอง มุมมองด้านสามีและญาติ ได้เข้าใจความรู้สึกของภรรยามากขึ้น รู้สึกรักลูกและภรรยามากขึ้น สาม ด้านบุคลากร เจ้าหน้าที่มีความใส่ใจผู้รับบริการด้านจิตใจมากขึ้น เจ้าหน้าที่มีทัศนคติที่ดี ในการบริการที่มีหัวใจความเป็นมนุษย์ ที่ปรับจากการรักษาโรคไปสู่การรักษาคน ได้การปฏิบัติงาน คือ การปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกัน เจ้าหน้าที่ห้องคลอดพบว่า มารดาในโครงการที่มาคลอดสีหน้ายิ้มแย้ม ไม่เครียด มีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความพร้อมในการคลอดมากกว่า สาม ปีกับการทำงานโครงการนี้ ทำแล้วพัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาเครือข่าย งานนี้วัดค่าตัวเลขได้เพียงน้อยนิด แต่หนึ่งชีวิตที่เกิดมาประมาณค่าไม่ได้ โครงการนี้จึงเป็นหนึ่งในนวัตกรรมสร้างมนุษยชาติ ด้วยการปลุกหัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์ให้เกิดขึ้น